สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ที่ตลาดนัดนะครับมาขายของก็มาเจอพรรคพวกน้องชายนะครับเคยซื้อขายกันเคยแบ่งของกันวันนี้เขาจะเจอทางกับผมต้องเรียกเขานะเนี่ยแต่ดูเอาเองนะเผื่อคนละวิชาแต่เขาดูเก่งอยู่แล้วนะครับ เขาบอกดูง่ายเห็นไหมวิชาเดียวกันครับนี่ ตอนที่ผมเช่ากับพี่ชายผมที่บ้านเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะว่าเป็นบล็อกอะไรต่อหน้าพระเลยนะ เดี๋ยวพี่ชายมาเห็นคลิปผมนี่จะนี่พอผมมาดูข้อมูลอีกรอบนึงโอ้โห บล็อกทองคำ บล็อกทองคำนี่ด้านหลังพลิกมาเนี่ย เลข2ข้างในนี่จะมีขีดนะ แล้วก็ใต้อูจะมีขีดใช่ไหมสองเด้งเลยนี่ ใช่นี่ก็คือมาตรฐานเดียวกันแล้วดูไปในทิศทางเดียวกันนี่น้องชายคนนี้ก็เก่งมากนะครับปกติผมจะขอแบ่งเหรียญไต้กงกงเนาะแต่เขาเนาะวันนี้เขาก็มาเอาคืนอ่ะพูดง่ายๆก็ไม่เป็นไรก็แบ่งทางกันไปเห็นไหมครับ แบบนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ 2,000 ได้ไหมไม่ได้นะสมัย ไม่สมัยก่อนไม่ได้เลยนะต้อง3 ปีที่แล้วประมาณไล่ประมูล2,500ไม่ได้นะเพราะบล็อกนิยมอันนี้นิยมสุดไหม นี่บล็อกนิยมสุดนี่เขาเรียกว่าบล็อกทองคำนะครับ ถ้าไอ้ที่เก๊เนี่ยถ้าที่เก๊บล็อกที่เก๊จะมีหลุมตรงนี้นะแล้วก็จะมีจุดด้านหลังนี่โทนะครับนี่ครับ นี่ครับให้น้องชายไปไม่เป็นไรนะครับ เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ดูดิ เห็นไหมครับเขาซื้อนี่ในสนามนะครับท่านผู้ชมเขาซื้อเท่าไหร่9นะ เห็นไหมครับนี่ในสนามนะท่านผู้ชมคิดดูเขาซื้อกันเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมเวลาผมโพสต์ไปไม่เหนือบากกว่าแรงหรอกครับอันนี้ขนาดเซียนเขาซื้อนะเดี๋ยวพี่ทอนให้100นะโอเคครับสวัสดีครับร่ำรวยครับผม